ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับมาพบกับผมนะครับนายต้นซ่าในรายการล็อกซ่ารีวิวนะครับวันนี้มาอยู่ในเกมนี้เลยโอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เคยเอามาทดสอบดูนะครับ เฮ้ยจะเอาไอ้รองเท้านี่ก็ไม่เอาอ๋อเสือกได้อีกโอ้ นะครับมาเล่นให้ดู อุ้ยลืม ใจร้อนมาหน่อยไม่คิดอยู่ว่าจะพูดอะไร ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดเกมมา มันแบบยังไงอะ เกมมันไม่ค่อยจะมีโหลดนะมีแต่เกมแบบกากๆเล่นแล้วเล่นอีกนะครับ ถ้าผมไปเจอเกมอะไรดีๆมาเดี๋ยวผมจะไปหาโหลดมานะครับ แต่ถ้าไม่เจอก็คงไม่ได้แคสนานเลย แต่ก็ช่างเถอะมัน ต้องใช้เวลาต้องใช้อารมณ์นะครับ แล้วมันต้องใช้ความไวของเครื่องสเปคเครื่องด้วย ก็ไปหาโหลดกันได้นะเกมนี้ไม่ได้โหลดยากอะไรเลย บางเวอร์ชั่นก็ ใช้เมาส์บังคับ บางเวอร์ชั่นก็ใช้แป้นพิมพ์บังคับนะครับ ก็แล้วแต่ แล้วก็แล้วแต่เครื่อง แล้วแต่อาจจะแล้วแต่ Windows ด้วยก็ได้นะครับ เฮ้ยด่านไออุโมงค์นี่มันอัปเดตใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย เพิ่งจะมาเห็น อุ้ย โหมูจะใจลอย แม่งไม่ทันเลย ก็จะมาทดสอบว่า โปรแกรมแฟลชมันใช้ได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าเพิ่งไปโหลดโปรแกรมแฟลชมาใหม่ครับ เนื่องจากโปรแกรมเก่ามีปัญหาเล็กน้อยนะครับ โอ้ มันเล็กน้อยเหรอ ผมว่าไม่เล็กน้อยอะนะ คือเราจะเล่น Minecraft งี้ Don't Starve งี้มันเล่นไม่ได้เลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน แต่เล่นเกมอื่นนะเดี๋ยวเอาแบบ ไม่รู้เป็นไงนะ พอเปลี่ยน มาใช้อะไรอย่างอื่นเนี้ย มันเสือกเล่นได้ แต่โปรแกรมแฟลชอัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนในนี่ก่อน เปลี่ยนคอมใหม่ครับ พูดหลายรอบแล้วไง ก็ ใน เฟซผมนะครับ เพิ่งจะสร้างไอ้นี่ได้ครับ แฟนเพจ เอ้ย สร้างเพจนะครับ ออกซ่ารีวิวได้แล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือว่า description นั่นเอง นะครับ ก็มาพูดไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ เฮ้ยโย นี่ก็จะพูดอีกป่าวะ ก็ช่วงนี้จะพยายามจะหาอะไรคลิปมาออกนะครับ ก็พยายามจะหาคลิปอะไรมาออกครับ หาออกก็อาจจะเป็นไม่ใช่คลิปเกมก็ได้อาจจะเป็นพวก ตัวอย่างนี้เข้าไปในเพจผมนะครับ Rockstar Review นะครับ เพิ่งสร้างมาใหม่ยังไม่ค่อยมีใครรู้มากนะครับ ใครก็ดูอยู่ก็ไปกดถูกใจได้เลยนะครับว่าแชร์ได้เลย แบ่งให้เพื่อนกันได้เลยนะครับ ก็ รู้สึกว่าผมโพสต์ไปอันหนึ่งนะที่มีแบบ เกมพืชปะทะซอมบี้อย่างเงี้ยครับมันแบบภาค2นะในโทรศัพท์ มันออกแต่ในโทรศัพท์นะแต่ใน CP นี่ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกหรือเปล่า ถ้ามันออกผมก็จะโหลดมาเล่นนะไปหาโหลดมานะครับหาโหลดมา แต่ผมว่าภาค2นี่ผมชอบนะผมเล่นในโทรศัพท์มาแล้ว แม่งแบบมันมากแล้วตัวละครมีตัวใหม่ๆมาแต่อาจจะไม่เยอะนะแต่แม่งแบบ สนุกอย่างเงี้ยมี พลังวิเศษให้ตัวละคร แต่ไม่ได้เพิ่มไปตลอดนะมันจะมีแบบ ที่ผมรู้นะ ไอตัวอะไรนะ ไอตัวพืชอะพืชอันดับแรกเลยอะ ที่มันใช้ยิงลูกกลมๆเขียวๆอะไออันที่หนึ่งอะ อันนั้นก็ถ้ามันใส่พลังวิเศษไปมันก็จะเป็น ตัวแกนลิงนะครับออกมาแค่ชั่วคราว ออกมายิงกระสุนออกมาเฉยๆอะแล้วก็หายไปเลยแล้วก็กลับมาเป็นปกติ อันนั้นเป็นพลังวิเศษชั่วคราวนะแต่ใช้ได้โจมตีซอมบี้ได้เยอะนะครับ ก็มันก็ยังมีของตัวอื่นอีกนะที่ผมรู้ ก็มีไอ้นี่ไอ้ตัวมันฝรั่งอะที่มันทำอะไรไม่ได้เลยเขาก็เพิ่มมาให้ทำอะไรได้ครับ คือมันฝรั่งใส่เกราะเหล็กทั้งเกมเลยนะครับ สมมุติว่าด่านนั้นอะเราให้มันฝรั่งใส่เกราะเหล็กก็คือพลังวิเศษมาแล้วแหละ มันจะเป็นเกราะเหล็กทั่วตัวเลยมันก็จะ หนาแข็งกว่าเดิมนะครับ2เท่าเลยน่าจะนะครับ ก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ จากใช้ช่วยอะไรไม่ได้เลยกลายมาเป็นช่วยได้ดีเลยนะครับ ก็ โอ้ มัวแต่พูด ก็จะดีขึ้นนะครับ ก็โอเค ผมว่ามันก็โอเคนะที่มันแบบ มีตัวละครแบบนั้นมาเพิ่มเงี้ย โอ้เกมนี้บั๊กอีกแล้ว ก็ดีนะครับ ดีขึ้นเยอะเลย นะครับ จริงๆแล้วก็อยากเล่นนะไอ้พืชภาษาซอมบี้ของ CP เนี่ย แต่ว่าผมยังเล่นไม่ได้ไงมันยังไม่ได้ลง CP เลยนะครับ ถ้าผมรู้ว่ามันจะเอาลงตอนไหนนี่เดี๋ยวผมบอกก็แล้วกันนะครับทางเพจ เดี๋ยวผมใส่เพจไว้ใต้ล่าง description นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้ว Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับชม